วันนี้ผมมายืนอยู่ที่โรงเรียนดังย่านนทบุรี ที่เน้นการก่อสร้างสนามหญ้าเทียมคุณภาพสูง เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเล่นกีฬาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และโรงเรียนจะสามารถจัดกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างดีด้วยครับ สำหรับโครงการนี้ได้มีการออกแบบให้ก่อสร้างสนามหญ้าเทียมบนพื้นคอนกรีตที่ยกขึ้นมาเป็นชั้นสอง เพื่อให้ชั้นล่างสามารถใช้เป็นลานจอดรถ ซึ่งจะเป็นการใช้พื้นที่ที่จำกัดได้อย่างคุ้มค่าเลยครับ การก่อสร้างโครงการในลักษณะนี้จำเป็นจะต้องคำนึงถึงการป้องกันน้ำที่จะรั่วซึมลงสู่พื้นคอนกรีต และก็การรับน้ำรวมถึงการระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพสูง เนื่องจากมีพื้นที่ในการรับน้ำขนาดใหญ่มากครับ การออกแบบวัสดุทั้งหมดจะมี สี่ ชั้น ดังนี้ ชั้นที่ หนึ่ง จะปูด้วยวัสดุที่เรียกว่า Drainage Cell ซึ่งจะมีลักษณะเป็นตะแกรงพลาสติกที่มีความหนา เพื่อเน้นการระบายน้ำในแนวแกน และก็ต้องสามารถรับแรงได้ดีระดับหนึ่งด้วยครับ ชั้นที่ สอง จะปูด้วยวัสดุ Non-Woven Geotextile เพื่อเป็นวัสดุกรอง เพื่อป้องกันไม่ให้ตะกอนหรือเศษวัสดุที่อาจจะเกิดขึ้นจากด้านบน ไหลลงไปอุดตันในชั้นระบายน้ำครับ สำหรับการติดตั้ง Geotextile ในโครงการนี้ สามารถใช้ระยะซ้อนทับเพียงเล็กน้อยก็พอ เนื่องจากโครงสร้างด้านล่างเนี่ยเป็นโครงสร้างที่แข็งแรง แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนตัวแล้วครับ โดยอาจใช้กาวทาเพียงเล็กน้อยบริเวณที่ซ้อนทับ เพื่อเป็นการป้องกันการปลิวในช่วงที่กำลังติดตั้ง ชั้นที่ สาม จะปูด้วยวัสดุแผ่นยางรองหญ้าเทียม เพื่อดูดซับแรงกระแทกที่จะเกิดขึ้นจากด้านบน ชั้นที่ สี่ ชั้นบนสุดก็จะปูด้วยหญ้าเทียมครับ สำหรับการก่อสร้างสนามหญ้าเทียมกลางแจ้งที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ แต่ได้มีการออกแบบระบบระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงไว้ ต่อให้มีฝนตกหนักขนาดไหน ก็ยังสามารถระบายน้ำได้ดี ไม่มีทางท่วม สามารถจัดกิจกรรมต่อเนื่องได้อย่างแน่นอนครับ